เขตนี้ก็มีนะครับช่างโซล่าเซลล์ผมผ่านมาเห็นเยอะหลายร้านเลย
ทุกที่ทุกโนนสังก็ไม่อดไม่อยากเลยเยอะแยะแต่ไม่
แต่ว่าจ้างช่างไกล
<laughs> แต่มันไม่ เวลารับประกันอะไรมันไม่ work มันไม่มีอย่างนี้นะ
ครับ สวัสดีครับพี่ทุกคนทุกท่านนะครับผมพบกันเหมือนทุกๆวันนะครับกับผมช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้ก็เดินทางมาติดตั้งระบบโซล่าเซลล์ดูดน้ำบาดาลนะครับที่จังหวัด หนองบัวลำพูอำเภอโนนสังนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุด710วัตต์DC brushless นะครับหรือว่า1แรงนะครับ ชุดนี้ใช้แผงทั้งหมดนะครับ3แผงด้วยกันนะครับ ตอนนี้ เวลาก็ประมาณบ่าย 3:30นะครับ แต่น้ำก็ยังทำงาน ถือว่าโอเคนะครับวันนี้ ติดตั้งแผงไว้ ท่ามกลาง ต้นไม้นะครับที่ว่าบางเงานะครับ ลักษณะคือคุณพี่เขาจะตัดออกนะครับคือกิ่งไม้ที่ว่าบางเงา รอบๆแผงโซล่าเซลล์นะครับก็แนะนำนะครับผมโซล่าเซลล์นะครับไม่ควรมีเงาบังนะครับ แม้แต่ใบไม้ใบเดียวนะครับก็ไม่ได้นะครับ จะแนะนำให้ หาที่ตั้งแผง ให้เหมาะที่สุดนะครับที่ว่าจะรับแสงได้ดีนะครับ บ่อนี้นะครับผม น้ำคือไหลประมาณนี้ไม่ใช่ว่า มันไม่แรงนะครับผมคือ บ่อบาดาลลูกนี้นะครับหย่อนท่อไปได้แค่1ท่อนกับอีก2เมตรนะครับก็คือ6เมตรนะครับ แต่น้ำก็ยังทันนะครับผมก็ถือว่าตาน้ำดีนะครับ หย่อน ลงไปทั้งหมด6เมตรด้วยกันนะครับ จะหย่อนต่อ ก็หย่อนไม่ได้นะครับผมเพราะว่าบ่อบาดาลใบนี้ ลดขนาดนะครับคุณพี่เขาก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าลดขนาด พอดีแกเจาะบ่อบาดาลไว้หลายปีแล้วนะครับเป็นบ่อบาดาล4นิ้วนะครับ นี่ครับผมเป็นบ่อบาดาล4นิ้วนะครับ ผมก็เลย ถามคุณพี่ ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับผมว่าบ่อบาดาล โหลดหรือเปล่าด้านล่างนะครับหรือว่าลดขนาดหรือเปล่าระหว่าง การเจาะที่ว่าช่างเจาะมาเจาะไว้ให้นะครับหลายปีแล้วนะครับคุณพี่ก็มั่นใจว่าไม่ได้ลดนะครับพอเรามาติดตั้ง บ่อบาดาลลูกนี้คือลดขนาดนะครับเหลือ3นิ้วด้านล่างนะครับ ก็เลยหย่อนลงไปไม่ได้แต่ว่าน้ำก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ขาดนะครับแต่ว่าคุณพี่เขาจะ มาคว้านบ่อใหม่นะครับให้มันกว้างกว่าเดิมนะครับให้มีขนาด4นิ้วเต็มเพื่อจะลง submerse ไปอีกนะครับ เพราะว่าน้ำ แดดดีๆน่าจะไม่ทันแน่ๆนะครับสำหรับ บ่อลูกนี้นะครับ นี่ครับส่วนไอตัวนี้เนี่ยผมก็เลิกใช้นะครับเพราะว่า กินน้ำมัน นะครับ นี่ครับเลิกใช้แล้วก็ถอดขึ้นแล้วก็มาใส่เป็น โซล่าเซลล์แทนนะครับ ก็ถือว่าน้ำโอเคนะครับ แต่ ผมมั่นใจเลยนะครับว่าถ้าแดดดีๆนะครับในตอนกลางวันนะครับหรือว่าไม่มีร่มเงาบังน้ำต้องขาดแน่ๆนะครับ ก็ทำการแก้ไข ต่อไปนะครับสวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีครับ
อยู่บ้านอะไรครับพี่
ตอนนี้อยู่บ้านหนองแวงตำบลกุดูอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ครับ
หมู่ที่9
ครับก็ จากที่พี่เห็น น้ำออกในช่วงกลางวันแล้วก็ตอนที่ว่าเรายังไม่ยกแผงขึ้นไป บางเงาพี่โอเคไหมสำหรับน้ำ
ครับผม ครับโอเคครับ
แต่ว่าน้ำไม่พอก็คือ หย่อน ท่อไปได้แค่6 เมตร
ครับ
นะครับหรือว่าท่อนครึ่ง ก็เสียใจอยู่เนาะ
<laughs>
<laughs> เสียใจ
เกลียดไอ้พวกจอดผมเกลียดจริงๆอ่ะ <laughs> แต่ว่าช่างผมภูมิใจมากครับบริการดี
<laughs> เกลียดอย่าไปออกอย่างนี้ อย่าไปออก ครับ
ครับผม
แต่ว่าก็ มีบางคนครับผมนะครับบางคนที่ว่า
<laughs>
เขาจะ รักไก่เรา นะครับ
ครับผมแต่ก็ไม่หมดทุกที่หรอกครับ
ไม่หมดทุกที่ครับคนที่ดีเขาก็มี
จะ ไอ้เกียรตินี่เฉพาะไอ้ที่มันมาเจาะช่างเนี่ย <laughs> ครับผมไม่ได้ว่าทุกคน
อ๋อเกลียดเฉพาะคนที่มาเจาะให้เนาะ <laughs> ครับไม่ได้ทุกคน
ครับผม
ครับก็ ขนาดหย่อนไป6ท่อนนะครับผมเอ้ยไม่ใช่6 เมตร นะครับหย่อนไป6 เมตรแต่ว่าน้ำมันยังไหลทันนะครับก็ถือว่าตาน้ำของคุณพี่เขานี่ดีนะครับ ปกตินี่ ขนาดนี้ไม่ทันปั๊มแน่ๆ นะครับในช่วงกลางวันมันก็แรงแบบเต็มที่เลยเต็มท่อเลยนะครับผมพุ่งเลย แต่ว่าพอ ช่วงนี้คือมันมีร่มบังเงานะครับ มีร่มไม้นะครับบังเต็มแผงเลยนะครับตอนนี้ไม่มีแสงแดดที่เข้าถึงแผงโซล่าเซลล์ได้เลยนะครับแต่มันก็ยังถือว่าไหลนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับแต่เสียใจอย่างเดียว ที่ว่า submerse ลงไปไม่ได้นะครับผมก็เสียใจนะครับ แล้วท่อเนี่ยเตรียมมาเยอะเลยนะครับนี่ครับวางอยู่นี่ครับต่อเกลียวนอกเกลียวในอย่างเบ็ดเสร็จทุกอย่างคุณพี่เขาก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าบ่อบาดาล โหลดเพราะว่าเจาะไปหลายปีแล้ว
ครับ
นะครับ ตอนมาเจาะเขาก็ บอกเราซีตลอด
ไม่ได้นั่งดูเขาเจาะ
ไม่นั่งดู
มาเลย
ครับ
แต่รถไม่รถไม่รู้เลย
ครับผม แต่ว่าผมเจอเยอะครับภาคอีสาน <laughs> แทบจะทุกบ่อนะครับถ้ามีบ่อบาดาลหน้าซีเนี่ย ต้องเช็คดูดีๆก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าเราตัดสินใจเลือกแล้วเนี่ย มันจะลงไม่ได้เหมือนบ่อนี้นะครับเราก็เสียเวลามาคว้านใหม่ นะครับเราจะได้เลือกสเปคตัวผอมไม่ให้นะครับ แต่ตัวผอมมันก็ไม่แรงอีกแหละ <laughs> ถามว่ามันแรงไหมมันก็พอใช้ได้นะครับ แต่ว่าอยากได้น้ำแรงๆแบบถึงใจเลยชั่วโมงนึงก็10,000 กว่าลิตรก็ต้องตัวอ้วนนะครับ อีกไม่กี่วันเนาะพี่เนาะจะมาคว้านใหม่
ก็ไม่รู้ว่าวันไหน <laughs> ไม่รู้ว่าวันไหน
ก็ไม่รู้ <laughs> ครับ
ต้องให้คุยกับไอ้ที่เขามาเจาะให้ก่อน
ครับผม
ว่าเขาจะทำยังไงเอายังไง
ครับอย่างพี่นี่ดูผมมานานนะครับ
ประมาณเดือนกว่าครับ
เดือนกว่า
ครับ
ก็เลยได้ตัดสินใจเลยเนาะ
ครับผม
ก็เขตนี้ก็มีนะครับช่างโซล่าเซลล์ผมผ่านมาเห็นเยอะหลายร้านเลย
ทุกที่ทุกโนนสังก็ไม่อดไม่อยากเลยเยอะแยะแต่ไม่
แต่ว่าจ้างช่างไกล
<laughs> แต่มันไม่ เวลารับประกันอะไรมันไม่ work มันไม่มีอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับผม ก็คือบ่อบาดาลคุณพี่เขาก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าช่างเจาะเขาจะ ยังไงกันแน่นะครับ เพราะว่าการเจาะนี่ไม่ได้คุยกันเรื่องการรับประกันนะครับ เพราะว่า ก็ต้องมาเสียเงินอีกเพิ่มอีกนะครับ เพราะถ้าบ่อมีปัญหานะครับ ตอนที่เราเจาะก็ไม่ได้คุยกันเนาะพี่เนาะ
ครับก็ได้คุย
นะครับอย่างผมนะครับ ผมก็จะมีใบรับประกันงานนะครับ ก็คือ ถ้าผมไม่มาเปลี่ยนเนี่ย คือหลักฐานตอนนั้นมันสามารถดำเนินคดีกับผมได้ นะครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ กับลูกค้านะครับ หรือว่าเป็นประโยชน์กับตัวผมเหมือนกันนะผมก็จะได้ทราบในวันที่ที่ว่าผมมาติดตั้ง นะครับ เพราะว่า แต่ละวันแต่ละเดือนแต่ทุกๆวันเนี่ยผมจะติดโซล่าเซลล์ คือ ไม่ต่ำกว่าวันละ1บ่อนะครับ ติดทุกวันนะครับ แต่ว่า มันจำไม่ได้หรอกครับ ถ้าเราจะมารับประกัน แบบคำพูดนะครับจำไม่ได้ว่าติดบ่อไหนมาบ้าง เพราะว่าวันที่เนี่ย ผมจะเขียนไว้แล้วก็ลงชื่อไว้ แล้วใบตัวนั้นก็จะอยู่กับท่านเลยนะครับ ผมก็จะได้ทราบได้ อย่างปัญหาบ่อบาดาลเนี่ยเขาก็ไม่มาแก้ไขแล้วเพราะว่าการรับประกันคือเขาไม่ได้รับประกันนะครับเขาเจาะให้เรา เราก็ไม่ทราบว่าเขาลงหน้าอะไรให้เรา
ตอนที่เจาะไม่รู้เรื่องอะไรแต่ขอเตือนพวกที่จะเจาะใหม่นะครับ
ครับ
ว่าให้ดูว่าเขาเจาะ เหล็กให้เรา สมมติว่าสี่หุ่นไอ้
ครับ
4 นิ้วอย่างนี้นะ
ครับ
ต้องนั่งดูว่าเขาเอาเหล็ก4 หุ่นเหมือนเก่าเจาะไหมถ้าเขาเจาะลงไปลึกประมาณ1 ท่อนแล้ว
ครับ
เราต้องนั่งดู
ครับ
จากนี้ผมที่ผ่านมาผมแย่มากผมไม่ได้ดูกับเขาเลย
ครับผม
พวกที่จะเจาะใหม่นะครับต้องให้
ครับผม
ระวังไว้ว่า ต้องดูกับเขาว่าเขาเจาะให้เรายังไง
ครับ
แบบว่า4 นิ้วเนี่ยเขาจะเจาะให้เรา4 นิ้วตลอดไหม
ถามว่าเจาะบ่อบาดาลนะครับ ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมคิดว่า เขตภาคกลางเนี่ยหรือว่าโซนนครสวรรค์ โซนภาคกลางแหละทุกจังหวัดนะครับนครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกเนี่ยเขาบอกเขาเจาะหน้า6เขาก็คือหน้า6
ครับ
ใช่ ส่วนช่างเจาะบ้านเราเนี่ย อีสานเรานะแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับผม
ครับ
เขาจะอ้างว่า บ่อบาดาล คดบ้างเจาะยากบ้างตามจริงกับพื้นที่เขตอีสานเจาะง่ายกว่าเขตภาคกลางเยอะครับ นะครับเขาจะอ้างว่า บ่อบาดาล คด เจาะยากบ้างคดบ้างเลยต้องจำเป็นต้องมาโหลด เนี่ยเขาจะอ้างไปแบบนี้นะครับเลยจำเป็นต้องมาโหลดเหลือขนาดเล็ก สิ่งที่โหลดคือการที่ทำงานไวเสร็จไว
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วทีนี้มันเจาะง่าย
ครับ
เครื่องไม่ทำงานหนักประหยัดน้ำมัน
ครับ
ครับแล้วทีนี้เจอตาน้ำไว
ครับ
แล้วงานนะครับผมจบไว
ดีที่เขาก็ไม่เจาะ2 นิ้วให้นะ
ครับทีนี้ต่อเมื่อ พอเจาะเสร็จปุ๊บ เราก็ไม่ทราบได้ ทีนี้กี่ปีแล้วเราจะติดโซล่าเซลล์ มันก็หลายปีกว่าเราจะทราบเขาไปถึงไหนเราก็ไม่รู้
ครับ
นะครับ ก็ ขอเตือนไว้นะครับผมบางที เราเจาะ หน้าแนะนำเลยนะครับ เจาะหน้า5หน้า6ขึ้นไปนะครับผมเพราะว่า จะดีเพราะว่าลง submerse ได้นะครับ แล้วก็น้ำ เพียงพอในการใช้งานนะครับ จะดีมากนะครับ หน้า4นี่ ถ้าควรหลีกเลี่ยงได้นะครับผมให้หลีกเลี่ยงเลยนะครับ เพราะว่า เว้นแต่เจอตาน้ำใหญ่จริงๆ น้ำถึงจะดี
ครับ
ครับ ก็ลองดูนะครับผมลองดูหลายๆ หลายๆ คลิปหลายๆงานนะครับผมที่เขาเจาะกันนะครับ ส่วนตัวผมก็เจอมาเยอะครับ หลายงานหลายบ่อ แล้วก็ วิเคราะห์จาก แต่ละจังหวัดเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนโซนภาคกลางนี่คือเขาจะเตรียมหัวเจาะมาขนาดเดียวเลย สมมุติว่าเจาะหน้า6ก็เตรียมหน้า6มาขนาดเดียวเลย
ครับผม
ไม่มีหัวเล็กหัวน้อยมา แต่โซนอีสานนี่โอ้บ่อยครับ ประจำ
ครับ
นะครับไอเราก็อยาก ให้น้ำมันแรงๆให้กับชาวนานะครับ แต่มันเจอแบบนี้มันเสียอารมณ์
ครับผม
นะครับ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ พี่ๆทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับสำหรับผมช่างน๊อตโซล่าเซลล์ ก็ขอขอบคุณมากครับ